สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar Man United Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ก่อนพักเบรกฟีฟ่าเดย์เนี่ยแมนยูลงแข่งพรีเมียร์ลีกนัดที่ 29 ของฤดูกาลไปนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา โดยออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็สามารถเอาชนะมาได้ 3-0 เก็บ 3 แต้มมาครองค่ะ โดย 10 นัดล่าสุดในลีกเนี่ยพวกเขาชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 ในขณะที่สถานการณ์ตารางคะแนนล่าสุด ลงแข่งไป 29 นัด ชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 12 มี 37 แต้ม อยู่ในอันดับที่ 13 ของตารางคะแนนณเวลานี้ ซึ่งนัดต่อไปจะกลับมาลงสนามอีกครั้งหลังจบเบรกทีมชาตินะคะ เป็นนัดที่ 30 ของฤดูกาลแล้วค่ะ แมนยูจะบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนที่สนามซิตี้กราวในวันอังคารที่ 1 เมษายนนี้เวลา 2 นาฬิกา ลูกทีมของรูเบน อโมริมมีอาการบาดเจ็บหลายรายนะคะลีซันโดร มาติเนสเนี่ยบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าปิดฉากฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย อามาเดียโล ลุคชอ คอบบี้ไมนู เอเดนเฮเวน อาตายบายินดี จอห์นนี่ อีแวนส์ก็ยังไม่ได้ลงสนามในเกมนี้เนื่องจากยังมีอาการบาดเจ็บค่ะ ขณะที่เลนี่โยโร แฮร์รี่แม็กควายน่าจะฟิตกลับมาเล่นในเกมนี้ได้นะคะ และแพทริกดอกูก็พ้นโทษแบนกลับมาลงสนามได้แล้วเช่นกันนะคะ คาดว่าเกมนี้จะมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่ากองหลังคาดว่าจะใช้งานวิกตอร์ลินเดเลฟ มาไทส์เดลิก นุแซมาสราอุย กองกลางคาดว่าจะใช้เดียโก้ดาโล บรูโน่แฟร์นันส์ คาเซมิโร่ และแพทริกดอกู ขณะที่แนวรุกค่ะคาดว่าจะใช้งานอเลฮันโดรกานาโช โจชัวซึกเซ่คอยปั้นเกมให้กับราสมุทฮอยลุน ที่คาดว่าจะลงเล่นเป็นหน้าเป้านะคะ สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดแมนยูชนะมา 3 ครั้งส่วนฟอเรสต์ชนะมา 2 ครั้งค่ะ ซึ่งหลังจบช่วงพักเบรกทีมชาติแล้วเนี่ยนะคะแมนยูเตรียมจะเจอกับโปรแกรมหินอีกหลายเกมเลย ทั้งการเจอกับแมนซิตี้ นิวคาสเซิลแล้วก็เชลซีค่ะ แต่ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายนี้สิ่งที่ปีศาจแดงต้องการก็น่าจะเป็นการหลุดพ้นจากอันดับเลข 2 หลักนะคะ แล้วก็ทำอันดับให้ดีที่สุดกับอีก 9 นัดที่เหลือในพรีเมียร์ลีก สำหรับโปรแกรม 9 นัดที่เหลือของแมนยูมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1 เมษายนจะออกไปเยือน Nottingham Forest 6 เมษายนเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้ 13 เมษายนจะยกทัพไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะ 20 เมษายนจะกลับมาเล่นในบ้านพบกับวูฟแฮมตัน ขณะที่ 27 เมษายนจะออกไปเยือนบอร์นมัธ 3 พฤษภาคมไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด 10 พฤษภาคมเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเวสต์แฮม 18 พฤษภาคมจะออกไปเยือนเชลซี ในขณะที่ 25 พฤษภาคมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของวิลล่า แม้ว่าสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขาค่อนข้างจะสาหัส แต่ว่ายังมีโอกาสได้ไปผงาดบนเวทีลูกหนังบิ๊กเอียร์อีกครั้งนะคะ หากว่าสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกได้สำเร็จค่ะ จากนั้นไปดูกันที่เรื่องราวอื่นๆกันบ้างนะคะ โดยที่แมนยูเตรียมที่จะปรับทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเตรียมโละนักเตะถึง 10 รายด้วยกันค่ะ สื่ออย่าง Manchester Evening News รายงานว่า Manchester United กำลังวางแผนปล่อยตัวผู้เล่น 3 รายนะคะ ได้แก่มาคัส แรดฟอร์ด อันโทนี และเจดอน ซานโชออกไปแบบถาวร หลังจากที่ทั้ง 3 เนี่ยถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้สโมสรอื่นในฤดูกาลนี้ ด้านคาเซมิโร่มิดฟิลด์มากประสบการณ์ ก็เป็นอีกหนึ่งรายที่อาจจะถูกขายออกไปแล้วค่ะ เพื่อที่จะเปิดทางให้สโมสร ระดมทุนเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่ผู้เล่นรุ่นเก่าอย่างจอห์นนี่ อีแวนส์และทอมฮีตันมีแนวโน้มว่าจะอำลาทีมเมื่อจบฤดูกาลเช่นเดียวกัน ในส่วนของคริสเตียน อิริกเซนและวิกตอร์ ลินเดเลฟก็อยู่ในข่ายที่จะถูกปล่อยตัวนะคะ ขณะที่อนาคตของอัลไทบายินดีผู้รักษาประตูชาวตุรกีก็ยังคงไม่แน่นอน เนื่องจากว่าเจ้าตัวต้องการโอกาสลงสนามมากขึ้น เพื่อเพิ่มโอกาสในการติดทีมชาติไปฟุตบอลโลกปี 2026 ด้าน PSV ไอโฮเฟนก็มีออปชั่นซื้อขาดไทเรลมาลาเซีย แบ็กซ้ายของปีศาจแดงค่ะ ส่วนลุคชอก็อาจจะต้องอำลาสโมสรนะคะ เนื่องจากว่าปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรัง นอกจากนี้สื่อดังยังเผยค่ะว่าอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนของปีศาจแดงกำลังเตรียมตัวอำลาทีมนะคะ หลังจากเขาย้ายมาจากงูใหญ่อินเตอร์มิลานเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ด้วยค่าตัวราว 47 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 2,058 ล้านบาท เพื่อรับหน้าที่แทนดาบิด เดเคอา นายด่านรุ่นพี่ที่รับใช้สโมสรมานานถึง 12 ปี อย่างไรก็ตามค่ะโอนาน่าเนี่ยกลับไม่สามารถเติมเต็มบทบาทผู้สืบทอดได้อย่างที่ทีมได้คาดหวังเอาไว้นะคะ โดยมักจะเสียประตูจำนวนมาก จนทำให้แนวรับของทีมเนี่ยขาดความมั่นใจ แล้วก็มีอาการลังเลสับสน จนส่งผลกระทบต่อผลงานโดยรวมนะคะ เดอะซันรายงานว่าโอนาน่าวัย 28 ปี ตระหนักดีถึงฟอร์มการเล่นของตนเองในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ รวมถึงแรงกดดันและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เจ้าตัวเริ่มพิจารณาทางเลือกในการย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบีย ที่นอกจากจะได้โอกาสเริ่มต้นใหม่แล้ว ยังสามารถเรียกรับค่าเหนื่อยในระดับมหาศาลได้อีกด้วยละค่ะ จากนั้นไปดูกันที่เดอะซันค่ะ สื่อชื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าฟรานซิสโก ตรินเกาปีกทีมชาติโปรตุเกสที่เล่นได้ทั้งสองฝั่ง เป็นนักเตะในรายชื่อที่รูเบน อโมริมกุนซือแมนยูต้องการตัวมาเสริมทัพมากที่สุดนะคะ หลังเคยร่วมงานกันในทีมสปอร์ติ้งลิสบอนสโมสรชั้นนำของลีกโปรตุเกส ฟรานซิสโก ตรินเกาย้ายจากบราก้าไปอยู่กับบาร์เซโลนาเมื่อปี 2020 แต่ไม่สามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมยักษ์ใหญ่ลาลีกาสเปนได้นะคะ ก่อนย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับวูฟแฮมตันด้วยสัญญายืมตัวในปี 2021 ลงเล่นไป 30 นัด ทำ 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ จากนั้นก็ย้ายไปสปอร์ติ้งลิสบอนแบบยืมตัวอีกครั้งในปี 2022 ก่อนระเบิดฟอร์มสุดยอดจนได้เซ็นสัญญาถาวรในปี 2023 ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม แล้วก็ช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสฤดูกาลที่แล้ว ล่าสุดลงสนามไปแล้ว 143 นัด ยิงไปถึง 32 ประตูกับอีก 29 แอสซิสต์ทำให้รูเบน อโมริม อยากได้ฟรานซิสโก ตรินเกามาผนึกกำลังกันอีกครั้งที่แมนยูค่ะ โดยมีค่าตัวอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์หรือว่า 1,505 ล้านบาท แต่ว่าต้องแย่งกับอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลที่สนใจเช่นกันนะคะ รวมถึงบาร์เซโลนาที่มีออปชั่นซื้อกลับในราคา 20 ล้านปอนด์หรือว่า 860 ล้านบาทค่ะ ไปดูกันที่ TBR ฟุตบอลรายงานว่าปีศาจแดงเป็นทีมล่าสุดที่เปิดฉากเจรจากับตัวแทนของเจเรมี่ ฟริมปง แบ็คขวาไบเออร์เลเวอร์คูเซนเพื่อหวังดึงตัวมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ โดยรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมมองว่าฟริมปงที่มีค่าตัวอยู่ 40 ล้านยูโรหรือว่า 1,459 ล้านบาท คือนักเตะที่เหมาะสมกับระบบ 3-4-3 อย่างแท้จริง เพราะว่าแผนนี้ตำแหน่งวิงแบ็กมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ซึ่งเดียโก ดาโลและนูแซ มัสราอุย ดูเหมือนจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควรกับการเล่นตำแหน่งนี้นะคะ ส่วนฝั่งซ้ายมีแพทริก ดอกูที่เป็นอนาคตของทีมในตำแหน่งวิงแบ็กเรียบร้อยแล้วสำหรับฟริมปงในวัย 24 ปีมีส่วนสำคัญในการช่วยให้เลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ ยิงไป 9 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ ส่วนฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว 10 ประตูจากการลงเล่นไป 26 นัด ทำให้ตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของลิเวอร์พูลที่อยากได้ไปเป็นตัวแทนของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่มีข่าวว่ากำลังจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดค่ะ และนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตความเคลื่อนไหวและร่วมพูดจาภาษาปีศาจแดงเกี่ยวกับ 9 นัดที่เหลือในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ใน Sportbar News Live วันศุกร์ที่ 28 มีนาคมนี้เวลา 19:30 น.ค่ะ